สอนวิธีทำ Bone Blossom แปดร้อย โล แบบที่หัวแถวทำกันไปดู โอเคครับ พี่ก็จะเข้าเรื่องแบบไวๆเลยแล้วกัน อย่างแรกน้องต้องมีก็คือปลาหมึกลุงนะครับ ประมาณ เจ็ด ตัว ทั้งนี้นะครับปลาหมึก เจ็ด ตัวต้องมีน้ำหนักประมาณ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องโฟกัสที่น้ำหนัก เพราะว่ายิ่งน้ำหนักมึงเยอะมันจะยิ่งขยาย passive ของตัวหลักนะครับ เช่น Mooncat Rainbow ตัวนี้ตัวคูณที่ทำผลใหญ่ก็คือคูณ หนึ่งจุดเก้าสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมึกทั้ง เจ็ด ตัวจะก๊อปความสามารถและขยายตัวคูณและเปอร์เซ็นต์ในการได้ผลใหญ่นั่นเอง และพี่ก็ใช้แมว Moon Rainbow ตัวนี้ในการทำผล แปดร้อย โลนะครับ แต่จริงๆอ่ะน้องใช้เป็นแมวส้มก็ได้นะครับ แต่ทั้งๆที่มันหนัก แปดสิบเจ็ด โล แต่มันดันได้แค่ ห้าร้อย โลนะครับ เป็นไปได้ว่าน้องต้องใช้แมวส้มที่หนัก เก้าสิบห้า โล ถึงจะดันได้ถึง หนึ่งพัน โลนะครับ และที่สำคัญที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือทำ bug สปริงเกอร์นะครับจำเป็นต้องใช้โปรในการตัดสปริงเกอร์ น้องๆสามารถไปหาดูคลิปเก่าๆของพี่ได้เลยนะครับ และเนื่องจากวิธีของพี่อ่ะไม่ได้ใช้กบยักษ์และสามเขานะครับจำเป็นต้องมีต้นเยอะๆนะครับ ที่น้องเห็นอยู่ก็คือยี่สิบเอ็ดต้นทับกันนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ น้องต้องใช้สคริปต์เพื่อให้แมวมานอนตรงกลางสวนพร้อมปลาหมึกนะครับ เพื่อให้มัน passive ทำงานพร้อมกัน และ stack กันนะครับ ก็ประมาณนี้ไปลุยกันได้เลย และเจอกันครับ